ฟังไว้เด้อ ผู้ใดออกรถใหม่ขึ้นบ้านใหม่นี่ คันบ่อยากเสียเงิน เฮ็ดเสียเคราะห์นอนโลงศพนี่ บ่อยากเปลืองเงินหลาย เพิ่นว่าฤกษ์ดียามดี เฮ็ดในแบบเพิ่นเนี่ย เพิ่นว่าจั่งซี้เด้อว่า ภิกษุทั้งหลาย สัตว์เหล่าใดประพฤติสุจริตด้วยกาย ประพฤติสุจริตด้วยวาจา ประพฤติสุจริตด้วยใจ ในเวลาเช้า เวลาเช้าก็เป็นเวลาเช้าที่ดีของสัตว์เหล่านั้น สัตว์เหล่าใดประพฤติสุจริตด้วยกาย ประพฤติสุจริตด้วยวาจา ประพฤติสุจริตด้วยใจ ในเวลาเที่ยง เวลาเที่ยงก็เป็นเวลาเที่ยงที่ดีของสัตว์เหล่านั้น สัตว์เหล่าใดประพฤติสุจริตด้วยกาย ประพฤติสุจริตด้วยวาจา ประพฤติสุจริตด้วยใจ ในเวลาเย็น เวลาเย็นก็เป็นเวลาเย็นที่ดีของสัตว์เหล่านั้น สัตว์ทั้งหลายประพฤติสุจริตเวลาใด เวลานั้นชื่อว่าเป็นฤกษ์ดี มงคลดี สว่างดี รุ่งดี ขณะดี ยามดี และบูชาดีในพรหมจารีบุคคลทั้งหลาย นี่ในพระสูตรพระพุทธเจ้าเด้นี่ เพิ่นสอนไว้ แล้วผู้ใดน่ะสอนว่ามีฤกษ์ดียามดี ต้องไปเจิมรถ นองโลงรถอิหยังซั้น มันบ่แม่นคำสอนของเพิ่น มันเป็นคำสอนของสมณพราหมณ์เหล่าอื่น คันงบน้อยก็เฮ็ดจั่งซี้ล่ะ มงคลดีที่สุด ออกมอเตอร์ไซค์ ออกรถยนต์ ออกรถ ออกขึ้นเฮือนบ้าน เจ้าสิบ่ได้เสียเงินอิหยังมากมาย คันเจ้ามีความศรัทธาในพระพุทธเจ้าอีหลี เจ้าสิเป็นคนที่เรียบง่ายที่สุดเลย